อยู่เมืองไทยเนี่ย
ครับ
มีกินมีให้ลูกเรียนจบ
ครับ
จะเพาะมาหาเงินในประเทศไทย
ครับ
ถ้าประเทศนู้นหนูไม่มีแล้ว
ไปกลับไปฝั่งกัมพูชาไม่มีงานทำไม่มีเงิน
จะไอ้พวกด่าตามเฟซบุ๊กมีงานมีไม่มีแต่ไอ้นี่ไปสมัครเดินสมัครไม่เคยตายเลย
เออ เออ ไม่ รับเลย
จ้าไม่รับเลยแกเลยไม่เอาเฮ้ยต้องเอาไปนู่นไปนู่นจะมีตีไหนอ่ะ
อืม เออ ครับ
จ้ามีตีไหนหายเลย ทำยังไงก็ต้องกลับมาเมืองไทยอีก
อืม
จ้า
อืมต้องสู้เราไปเนาะ
จ้ามันต้องกลับมาเมืองไทยอีกทำอาหารกินอีกอ่ะ
ครับ
จ้ามันแบบนึงอ่ะ
อืม
มันลำบากขนาดไหนจะต้องจะมาอีก เมืองไทยมันมีกิน
กองกำลังบูรพาสนธิกำลังร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบบริเวณท้ายหมู่บ้านกุดหินอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วหลังได้รับแจ้งจากสายข่าวในพื้นที่ว่ามีต่างด้าวลักลอบข้ามแดนเข้ามาทั้งนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวชาวกัมพูชาได้จำนวน 50 คนเป็นชาย 33 คนและหญิง 17 คนขณะกำลังเดินเท้าเข้ามาในพื้นที่โดยแต่ละคนมีสภาพอิดโรยหิวโซ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ากลุ่มคนดังกล่าวเคยทำงานในประเทศไทยมาก่อนแต่จำเป็นต้องเดินทางกลับประเทศกัมพูชาเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนื่องจากมาตรการควบคุมการเข้าออกที่เข้มงวดของทั้งสองประเทศแต่เมื่อกลับไปถึงภูมิลำเนาแล้วไม่มีงานทำและขาดรายได้ประกอบกับรัฐบาลกัมพูชาไม่มีมาตรการช่วยเหลือใดๆจึงตัดสินใจจ่ายเงินค่าเดินทางให้ผู้นำทางหัวละ 5,000 ถึง 6,000 บาทเพื่อกลับมาตายเอาดาบหน้าในประเทศไทยอีกครั้งในการเดินทางเข้ามาในไทยได้ติดต่อผู้นำทางซึ่งเป็นชาวกัมพูชา 3 คนให้ช่วยพาข้ามแดนมาตามเส้นทางธรรมชาติเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับแต่ระหว่างทางถูกเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเสียก่อนทั้งนี้ผู้นำทางทั้ง 3 คนอาศัยช่วงชุลมุนวิ่งหลบหนีไปในไร่อ้อยเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวชาวกัมพูชาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองน้ำใสเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วเถ้าแก่คนไทยเป็นยังไงบ้าง
คนเป็นคนใจดี
ความ ความรู้สึกของเราอะนะ
จ้าจริง
อืม
พี่อ่ะ หนูอ่ะตั้งแต่มาหนูมาตายประเทศไทยไงแต่หนูมีกินมีใช้พูดตรง
อืมอืม
ไม่ใช่โกหกพูดตรง
เออ
เข้าฟ้ากลับไปเข้าฟ้าเขาด่าก็ด่าไปจ้า
อืม
จริงเพราะว่า เป็นคนจนแต่มาอยู่ได้เมืองไทยมาอยู่เมืองไทยเนี่ย
ครับ
มีกินมีให้ลูกเรียนจบ
ครับ
จะเพราะมาหาเงินในประเทศไทย
ครับ
ถ้าประเทศนู้นหนูไม่มีแล้ว
ไปกลับไปฝั่งกัมพูชาไม่มีงานทำไม่มีเงิน
จะไอ้พวกดาตามเฟซบุ๊กมีงานมีไม่มีแต่ไอ้นี่ไปสมัครเดินสมัครไม่เคยตายเลย
เออ เออ ไม่ รับเลย
จ้าไม่รับเลยแกเลยไม่เอาเฮ้ยต้องเอาไปนู่นไปนู่นจะมีตีไหนอ่ะ
อืม เออ ครับ
จ้ามีตีไหนหายเลย ทำยังไงก็ต้องกลับมาเมืองไทยอีก
อืม อ๋อ
จ้า
ต้องสู้เราไปเนาะ
จ้ามันต้องกลับมาเมืองไทยอีกทำอาหารกินอีกอ่ะ
ครับ
จ้ามันแบบนึงอ่ะ
อืม
มันลำบากขนาดไหนจะต้องจะมาอีก เมืองไทยมันมีกิน
ครับ
จ้า
ความอยู่รอดของเราเนาะ
จ้าจริงถูกต้องกลับไปเขาด่าก็ด่าไป
ครับ
ด้านพันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศเปิดเผยว่านับตั้งแต่ที่มีคำสั่งปิดด่านชายแดนตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน ถึง 8 กันยายน 68 หน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศสามารถจับกุมชาวกัมพูชาที่ลักลอบเข้าเมืองได้ 84 ครั้ง รวม 329 คนการจับกุมครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสิ้นหวังของชาวกัมพูชาที่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดด้วยตัวเองเนื่องจากขาดการดูแลจากรัฐบาลในประเทศบ้านเกิดที่กดดันให้ประชาชนเดินทางกลับประเทศแล้วไม่มีการช่วยเหลือใดๆ ขณะที่ภาคประชาสังคมกัมพูชาออกแถลงการร่วมระบุว่าปัญหาเงินเฟ้อค่าล่วงเวลาที่ลดลงหนี้สินพอกพูนตลอดจนผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำลังบีบคั้นความอยู่รอดของแรงงานอย่างหนักและขอเรียกร้องให้รัฐบาลปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำของคนงานเสื้อผ้าและรองเท้าจาก 6,750 บาทเป็น 7,500 บาทในปี 69 ถือเป็นการปรับขึ้นในระดับปานกลางที่สุดและจำเป็นเพื่อให้สอดคล้องกับค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นแถลงการอ้างผลสำรวจการบริโภคประจำปี 67 ของพันธมิตรค่าจ้างขั้นต่ำเอเชียโดยติดตามสถานการณ์แรงงานเครื่องนุ่งห่มใน 8 ประเทศเอเชียพบว่าแรงงานทั่วไปกัมพูชาใช้จ่ายเงินไปกับอาหารและสิ่งของจำเป็น 13,200 บาทต่อเดือนสูงกว่าเกือบ 2 เท่าเมื่อเทียบรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 8,100 บาทด้านสถาบันวิจัยอังเคอร์ระบุว่าแรงงานในเขตเมืองจำเป็นต้องมีรายได้อย่างน้อยเดือนละ 7,500 บาทจึงจะอยู่รอดได้และครัวเรือนหนึ่งต้องมีรายได้ 13,500 บาทเพื่อมาตรฐานการครองชีพพื้นฐานอย่างเหมาะสมช่องว่างที่ขยายใหญ่ระหว่างรายรับกับรายจ่ายทำให้แรงงานราว 73% กู้หนี้ยืมสินบ่อยครั้งต้องยอมอดอาหารการดูแลสุขภาพและทิ้งการศึกษาอ้างอิงรายงานสังเกตการณ์การทำงานที่เป็นธรรมประจำปี 67 ของ CNV International แถลงการภาคประชาสังคมระบุว่าเป็นเรื่องที่ไม่สามารถยอมรับได้แรงงานรองเท้าและเสื้อผ้ากระดูกสันหลังของเศรษฐกิจกัมพูชายังยากจนขณะที่อุตสาหกรรมดังกล่าวดึงดูดการลงทุนจากทั่วโลกสร้างผลกำไรให้กับแบรนด์และนายจ้างจึงขอเรียกร้องให้สภาค่าจ้างขั้นต่ำแห่งชาติกระทรวงแรงงานและฝึกอาชีพรัฐบาลกัมพูชาและสมาคมนายจ้างยอมรับความเป็นจริงที่ไม่สามารถปฏิเสธได้และยกระดับค่าจ้างขั้นต่ำใหม่เป็นอย่างน้อย 6,700 บาทในปีหน้า Cambodia News รายงานว่าสภาค่าจ้างขั้นต่ำแห่งชาติเริ่มหารือเรื่องนี้เมื่อเดือนที่แล้วและนัดหารือต่อไปในวันนี้วันที่ 10 และ 15 กันยายนทั้งนี้รายได้ขั้นต่ำต่อเดือนเพิ่มขึ้นทีละน้อยจากเพียง 40 ดอลลาร์ในปี 2540 เป็น 208 ดอลลาร์หรือ 6,700 บาทในปี 68 นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตสั่งให้เพิ่มอีกเดือนละ 2 ดอลลาร์เมื่อปีที่แล้วกับปีนี้หลังจากมีการปรับขึ้นเล็กน้อยเป็นเวลาหลายปีถึงอย่างนั้นสหภาพแรงงานแย้งว่า 6,700 บาทในปัจจุบันไม่พอที่จะใช้จ่ายเพื่อความจำเป็นพื้นฐานอีกต่อไปขณะผจญกับเงินเฟ้อหนี้ธนาคารและชั่วโมงทำงาน OT ลดลงแต่นายจ้างโต้ว่าปัจจุบันรายรับต่อเดือนหากรวมค่า OT ด้วยอยู่ระหว่าง 7,200 ถึง 9,000 บาทแล้ว นอกจากค่าแรงงานน้อยตลาดแรงงานยังเผชิญแรงกดดันครั้งใหม่จากชาวกัมพูชาจำนวนมากที่กลับจากไทยซึ่งทางการระบุตัวเลขกว่า 900,000 คนช่วงที่ผ่านมามีข่าวเจ้าหน้าที่ของไทยจับกุมชาวกัมพูชาลักลอบข้ามแดนหวังกลับมาทำงานในไทยเป็นระยะหลังจากกลับไปบ้านแล้วไม่มีงานทำไม่เหมือนที่รัฐบาลสัญญาไว้และเผชิญกับความอดอยากโดยนายซุนเมษาโฆษกกระทรวงแรงงานบอกคแมไทมส์ว่าเจ้าหน้าที่กัมพูชาไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ารายงานจากสื่อไทยเป็นความจริงหรือไม่แต่มองว่ารายงานดังกล่าวเป็นความพยายามตีข่าวเป็นเรื่องใหญ่โตเนื่องจากไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงในกัมพูชานายซุนบอกว่าเราทราบว่ามีชาวกัมพูชาหลายคนข้ามเข้ามาในไทยบางครั้ง10คนถึง20คนในวันเดียวแต่จำนวนที่ลอบกลับมาถือว่าเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับชาวกัมพูชาที่ยังคงเดินทางกลับบ้านวันละ500ถึง600คนบางวันอาจแตะถึงหลักพันซึ่งพิสูจน์ว่าชาวกัมพูชาที่ทำงานในไทยรู้ว่าพวกเขาหางานทำได้เมื่อกลับกัมพูชานายซุนเตือนว่าการข้ามชายแดนกลับไปทำงานในไทยท่ามกลางความตึงเครียดและกระแสชาตินิยมสุดขั้วไม่ปลอดภัยหากต้องการกลับมาต้องทำให้ถูกกฎหมายแต่ก่อนตัดสินใจควรพยายามมองหางานในประเทศผ่านสายด่วน 1297 และขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ก่อนด้านนายเฮงซอรัฐมนตรีแรงงานกัมพูชากล่าวว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาเศรษฐกิจกัมพูชาดูดซับแรงงานที่กลับจากไทยแล้วประมาณ 150,000 คนนับจากเดือนกรกฎาคมตัวเลขนี้อาจจะดูน้อยแต่การที่ภาคเอกชนสามารถรับคนเข้าทำงานได้มากขนาดนี้ในเวลา 2 เดือนก็ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์แล้วหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปสัก1ปีเท่ากับว่ากัมพูชาจะสามารถสร้างงานได้1 ล้านอัตรา สภาการพัฒนากัมพูชาแถลงในเดือนเดียวกันว่ากัมพูชามีงานราว 300,000 ตำแหน่งรออยู่จากโครงการลงทุนกว่า 400 โครงการทั่วประเทศแต่สถาบันวิจัยการพัฒนากัมพูชาหรือ CDRI ระบุในรายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าการกลับมาของประชากรวัยทำงานจำนวนมากเป็นแรงกดดันตลาดแรงงานในประเทศอาจกดค่าแรงให้ถูกลงและอัตราว่างงานเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะในเขตชนบทที่การจ้างงานจำนวนมากกระจุกตัวในเขตเศรษฐกิจแบบไม่เป็นทางการอีกผลกระทบรุนแรงคือแหล่งรายได้ของประชาชนการหดหายของเงินส่งกลับจากไทยที่ประเมินว่าทำให้เงินไหลเข้าประเทศลดลงถึง 30% ส่งผลให้อุปสงค์ภายในประเทศและรายได้ครัวเรือนลดลงการลดลงอย่างมีนัยสำคัญของเงินส่งกลับที่คิดเป็นสัดส่วน 6.1% ของ GDP กัมพูชาเพิ่มความเสี่ยงปัญหายากจนซ้ำเติมความเปราะบางทางเศรษฐกิจของชุมชนชนบทกระทบความสามารถในการชำระหนี้ครัวเรือนซึ่งเป็นปัญหาสำคัญต่อเสถียรภาพทางการเงินของกัมพูชา
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ